เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยากจะโชว์ให้เห็นว่ายกตัวอย่างนะ ถ้าหมูใช้ไอตัว Windows Command Line เนี่ย มันทำอย่างนี้ไม่ได้อะคือมันไม่สามารถที่จะเอ่อ split สองอันได้ แต่ถ้าหมูว่าใช้ไอ้ Power ซี เอ็ม ดี ที่อาจารย์บอกอะมัน split ได้ เพราะนั้นหมายความว่าไง หมายความว่า สมมุติว่าถ้าเรา เอ่อเนี่ยอย่างเงี้ยเราเราสามารถ run web server ด้านซ้ายและด้านขวาเราก็ type อะไรต่อก็ได้ถูกปะมันสามารถเปลี่ยนแท็บเพิ่มแท็บขึ้นมาหนึ่งได้ด้วยเห็นปะ คือเมื่อกี้นี่คืออาจารย์มีหน้านี้ใช่ แล้วเราเพิ่มแถบมาเหมือนกับ browser tab อะคือเนี่ยพวกเนี้ยคือ command line ของ Windows default เนี่ยมันไม่มี อาจารย์ถึงแนะนำถ้าเป็นโปรแกรมเมอร์เนี่ยไปดาวน์โหลด Power ซี เอ็ม ดี นะหัดใช้ตัวนั้นดู ค <coughs> ราวนี้ ขอ attention ตรงนี้นิดนึง คือ ไอไอไอกล่องแดงๆเนี่ย คือไอไอตัวที่เราเรียกว่า Rails Server ไอตอนที่เราใช้คำว่า Rails Server เข้าไปเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือ มัน cause ให้โปรแกรมโปรแกรมหนึ่งที่เขาเรียกว่า Web Server มัน run นะ แล้วสิ่งที่เราทำเข้าไปในตัว browser นี่คือ Firefox หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าพวก browser ที่เราใช้ เวลาเรา type in ว่า localhost เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือมัน มันรู้ว่าโอเค localhost คือ เครื่องเครื่องที่เราใช้อยู่ปัจจุบัน มันไปที่พอร์ต สามพัน คือ Web server เนี้ยมัน listen on port สามพัน ไอตัวเบราว์เซอร์มันก็ไป contact ที่ไอ Web browser เนี้ยแล้วเบราว์เซอร์เนี้ยก็ส่งเพจที่เราเห็นกันอยู่ตรงเนี้ย ไอเพจเนี้ยที่เราไป launch กันเมื่อกี้ขึ้นมา สิ่งที่อาจารย์พยายามจะอธิบายคือแบบเป็นคอนเซปต์ของที่เขาเรียกว่า Web browser นิดนึงอะนะ คราวนี้อยากจะถามว่า เอ๊ะทำไมถึงต้องเป็น localhost แล้วก็ colon สามพัน เหตุผลเพราะว่า ปกติเวลาเราไปแบบอย่าง facebook dot com เนี้ยทำไมเราถึงไม่ต้อง type แบบ colon อะไรก็แล้วแต่ เพราะว่า โดยโดยปกติแล้ว เอช ที ที พี server ทั้งหมด Web server เนี่ย มันจะ serve content ที่ port แปดสิบ เพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นที่ต้องมานั่ง type แบบ colon แปดสิบ แต่คราวนี้เนี่ย เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มันมี conflict เวลาไอตัวพวกคนที่เขาสร้าง Rails เนี่ยเขาก็เลยเลือกพอร์ต สามพัน ใช่ไหมเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลทำไมเราถึงต้อง type ว่า localhost colon แล้วก็ สามพัน เข้าใจใช่ไหม สรุปเอาสั้นๆนะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ Rails Server พอเรา type Rails Server เราสร้าง Web Server ขึ้นมาบนเครื่องเรา แล้วก็ ตอนที่เรา type ไอ้ localhost สามพัน สิ่งที่เกิดขึ้นคือ Web browser เราเนี่ย talk to ไอ้ Web browser ของไอ้ Web server ของเรา แล้ว Web server เนี่ยก็ส่งตัวไฟล์กลับไป เหตุผลที่เรารู้ว่ามัน talk กันเนี่ยอาจารย์อยากจะโชว์ให้ดูนิดนึง ก็คือ จะเห็นได้ว่า ตอนที่อาจารย์ type localhost สามพัน เนี่ย มันมี get เนี่ยเห็นป่ะ มันมี line ตรงนี้ขึ้นมา ตัวอย่างสมมติถ้าอาจารย์แบบ refresh โอ้ช้าช้า เป็นไรวะ เนี่ย โอ้ connection reset เนี่ยจะเห็นได้ว่าตัวโปรแกรมมันก็ส่ง information แบบมันจะ print ออกมา ทำไมอาจารย์ถึงโชว์ตรงนี้ให้ เพราะว่า เวลาที่เรา debugging Rails program เนี่ย บางครั้ง output ที่ output by the web server เนี่ยเนี่ย web server คือ running อยู่เนี่ย มันจะช่วยทำให้เราสามารถจะดูได้ว่าโปรแกรมเป็นอะไรครับ อ๋อ <coughs> โอ้นี่มองเห็นไม่ครบด้วยนะเนี่ย อืม โอเค ต่อต่อต่อ อ่ะ ต่อ โอเค <coughs> ที่ใครเคยใช้ เอช ที เอ็ม แอล ไหนบอกจารย์หน่อยว่า เอช ที เอ็ม แอล ต้องมีอะไรบ้าง อ่ามี body มี title ไหม ไม่มีก็ได้ฮะอ่ะ นี่ครับ อะไรนะครับ
เป็น directory ให้มันแบบเป็น list ของ directory อย่างเงี้ยจะ
ทำยังไงใช่ไหมฮะ คือ ปกติคือเราต้องเปิด ต้องต้องแบบกด command open เออ โอเค work แล้วขอบใจ
แล้วก็
อืมตอนแรกเรากด new file ก่อน กด new file control N ถูกปะแล้วคราวนี้ เรากด save เลย กด control S ใช่ save แล้วคราวนี้มันจะถามว่า เอ๊ะ จะ save ตรงไหน เราไปตรงที่ public แล้วเราก็ตั้งชื่อเลยว่า โอเค เราอยากจะสร้างอะไร ดูดูตรงนี้ ดูตรง directory ตรงนี้ ชื่อ เนี่ยเนี่ย มันอยู่ตรงนี้ public ไอ ไหน อ๋อ เปิดไอตัวนั้นนะ เปิด command
พิมพ์นั้นแล้วอะไรต่อ ต้องเปิดซ้าย
อืม เปิด first ก็ได้ เออฮะใช่
เอา first หรือ
first แล้ว public อยู่ตรงนั้น นั่นแหละ เราจะสร้างไฟล์ในนั้น เรา right click บน public ก็ได้ เออ แล้ว new file ก็ได้
ไม่ได้โหลดอยู่แล้ว
มีใครในห้องนี้ไม่เคย ได้ยินหรือไม่เคยใช้ เอช ที เอ็ม แอล มาก่อน คือไม่ไม่เคยโปรแกรม เอช ที เอ็ม แอล มาก่อน วันนั้น cover แล้ว โอ้ยแย่เจ้าเฟียม นี่สอบได้โอเควะเนี่ยอาจารย์ก็ถาม เอช ที เอ็ม แอล แล้วนะ โอ้ โอเค มีอยู่สองคนก็อาจารย์จะ cover really quickly นะ คือ ใน basic เลยนะ ใน basic ของ Web อะนะ คือทุกอย่างไฟล์ที่เราเห็นบน Web เพจทุกทุกอย่างเป็นไฟล์ เข้าใจว่าแล้วไฟล์เนี้ย หนึ่งใน basic component เป็น document ก็คือ เอช ที เอ็ม แอล แล้วนี่คือสิ่งที่ Web browser ส่งเวลา เบราว์เซอร์เนี่ยส่ง request ไปที่ Web browser สิ่งที่เขากลับส่งกลับมาก็คือ เอช ที เอ็ม แอล document อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นสมมติว่าถ้าอาจารย์ต้องการที่จะโชว์แทนที่อาจารย์อาจารย์อยากจะโชว์อย่างเงี้ย อาจารย์อยากจะโชว์แค่แบบอะไรง่าย ๆ อาจารย์ก็อาจจะทำอะไรคล้ายๆอย่างนี้ก็ได้ เออ
Rails Server Rails Server
นี่คือ basic จะเรียกได้ว่าแบบว่า basic เอช ที เอ็ม แอล document อะไรก็ได้ ก็คือเริ่มต้นต้องมีไอ้ตรงนี้ก่อน doc type เอช ที เอ็ม แอล แล้วก็ เราจะเราจะมี head ใช่ป่ะ เราอาจจะใส่ title เข้าไปก็ได้ใช่ป่ะ แล้วเราก็ต้องมี body แล้วก็มี p paragraph แต่จริงๆแล้วเนี่ย สมมุติว่า โอเค พอเสร็จปุ๊บ พอเสร็จปุ๊บใช่ป่ะ เราเราอยากจะดูไอ้ page home dot html ที่เราเพิ่งสร้างมาเราก็แค่ type home dot html โหทำไมมันช้าอย่างเงี้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่มันไม่เกี่ยวเครื่อง มัน โอ้ เอ๊ะ เอ๊ะทำไมมันไม่ติดวะ เอ๊ะเดี๋ยว อ๋อใช่ ลืมไปว่ามันต้องมี route
ต้องต้อง save เป็น เอช ที เอ็ม แอล ด้วย เวลาเวลา save ต้อง
เฮ้ยอาจารย์จำไม่ได้ เดี๋ยวนะ public
ต้อง save ก่อนทีหนึ่ง
<laughs> ทำไมไม่ติดวะ เออ ไม่รู้ อ๋อ เฮ้ย แปลกฮะ เฮ้ยทำไมอาจารย์ทำไม่ได้ ช่างมัน แต่โอเค นั่นก็เพจแรกอะนะ อ๋อ ใช่ละ เพราะว่าต้องไป replace เอ เอช ที เอ็ม แอล อะไรวะ อ๋อ โอเค ถึงเวลาเดี๋ยวจะลองสร้างแอปพลิเคชันอีกแอปพลิเคชันหนึ่งขึ้นมานะ คราวนี้เราจะลองใช้ตัวของ Rails ขึ้นมาจริงๆแล้วอ่ะ ไปที่ตัว directory ตอนที่มัน first อะที่เราสร้าง first ขึ้นมา แล้วคราวนี้เราจะลอง type เราจะสร้างแอปพลิเคชันอีกแอปพลิเคชันหนึ่ง คราวนี้อาจารย์จะเริ่มสร้างแอปพลิเคชันจริงๆแล้ว เราสร้างตั้งชื่อว่า demo app แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดมี Rails new skip test unit ใช่ เนี่ย type อย่างเงี้ย Rails new demo app skip test unit ไอที่ flag ของ skip skip test unit โอ้โห เห็นเห็นไหมเนี่ย อ๋อไม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะ skip อันนี้นี่คือบอกให้มันไม่ต้อง install ไอตัวซอฟต์แวร์บางตัวที่เกี่ยว testing ได้ไหมเห็นนะ แล้วเอ้ยเห็นใช่ไหม command เพราะมันเดิมก็ได้อย่าอย่าอยู่อย่าอยู่ใน first นะจำได้ไหมเมื่อกี้เราสร้าง first directory กันใช่ไหมอย่าอยู่ใน first นะ เราอยู่ตรงนี้นะ ตรงที่แบบ เราเราจะสร้างอันใหม่ข้างๆ first เข้าใจฮะ แล้วพอพอ แล้วสร้างขึ้นมาสรุปว่าสร้างได้ demo app
เฮ้ยมันมีหน้าจอ เวลาเปิดไงนะ Rails new เหรอ
เนี่ย Rails new demo app แล้วก็ skip test unit คือเราจะแค่ไม่เอาไอตัว test unit มันเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็น ได้ไหม พอเข้าไปปุ๊บ พอได้ปุ๊บ ก็จะได้มีตัวนี้แล้ว type bundle install เนี่ย แล้วก็ type bundle install without production สรุปว่ามีแค่สอง command นะ ที่อยากอาจารย์อยากให้ทำเนี่ย มีแค่เนี้ย Rails new ไอ้ mini Twitter เนี่ยจะตั้งชื่ออะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็น mini Twitter ตั้งชื่ออะไรก็ได้ skip test unit แล้วก็ bundle install without production ได้ไหม เนี่ยแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะลุกคล้ายๆอย่างเงี้ย เฮ้ย อะไรวะ ก็คือเนี่ยมันก็จะสร้างแอปสร้าง directory ใหม่ขึ้นมา แล้วเข้าไปใน directory นั้น type bundle install ฮะ อ๋ออ๋อเนี่ยเนี่ยข้างล่าง มีแค่สอง command เองที่ต้องพิมพ์ เอา <coughs> อาจารย์ขอถามว่าสรุปว่าตรงนี้นี่ทำอะไร คือลายเนี้ย ทำอะไร Rails new เพื่อทำอะไร สร้างอะไร สร้าง Rails application ใหม่ขึ้นมาถูกปะ สร้างตัวใหม่ขึ้นมา
เวลาเวลา run เวลา run
Bundle install เนี่ย คือ เหมือนที่อาจารย์บอกว่า Rails เนี่ยมันมากับพวกซอฟต์แวร์หลาย ๆ อย่างใช่ไหมตัว bundle install คือโอเค เราจะให้ install พวกซอฟต์แวร์ที่ Rails ต้องใช้ เพราะฉะนั้น bundle install เนี่ยจะต้อง จำไว้เลยว่า สอง ตัวนี้จะมาด้วยกัน เวลาสร้างแอปพลิเคชันใหม่ เราก็จะบอก Rails ว่าโอเค เดี๋ยวเอ้ยไม่ใช่บอก Rails เราจะบอกว่าโอเค เราจะ install พวกซอฟต์แวร์ที่ Rails need สอง step นี้มาด้วยกัน ถ้าจดไว้ก็ดี ได้ไหมอาจารย์ต่อนะ
มันขึ้นว่า could not locate gem file
Bundle install นี่ต้องใส่ลงไปต่อเลย
คือ press enter line แรกใส่ enter ใช่ไหมแล้วก็ line ที่สองก็ bundle install แล้วก็ enter ครับ ใช่
Could not load
คือเราต้องเขียน
อ๋อตอนนี้ถ้าเกิดว่ามันมันมีเว้นวรรคมีปัญหา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ เวลาใส่ bundle install เนี่ย เข้าอาจารย์ขอโทษที่อาจารย์ลืมบอกไป คืออาจารย์ มันโอเค ใช่พี่อาจารย์ขอโทษนะ ขอโทษ ก็คือเราเข้าไปใน directory นั้นแล้วถึง bundle install อาจารย์ขอโทษ ได้ไหมก็จะได้แล้วล่ะ
อันนี้ไม่ต้องเข้า ไอ้เหี้ยเร็วจริงเลยไม่ต้องเข้าไม่ให้เข้า
ได้ไหม แล้วก็เข้าไปในแล้วก็อยู่ใน direct ใน directory นั้นอ่ะ อืม โอเคไหม ไอ้พวกนี้ตอนแรกมันจะแบบว่าเออทำทำมันจะงงๆแล้วอาจารย์ก็ ลืมบางบางจุดด้วยแต่ว่าพอเราชินแล้วมันก็จะแบบง่ายๆแล้วมันจะจำได้แล้ว ไม่มีอะไรหรอกไอ้ไอ้พวกเนี้ย โอเค ตอนนี้ทุกคนอยู่ใน directory ที่เราเพิ่งสร้างใหม่กันมายัง ต้องอยู่ในนั้นนะ ไม่ใช่อยู่ข้างบนนะ อยู่อยู่ในนั้น อย่างยกตัวอย่างของอาจารย์ตอนนี้ อาจารย์ตอนนี้อยู่ตรงนี้ ของอาจารย์ตั้งชื่อว่า demo app นะ จะเป็น mini Twitter หรืออะไรก็ได้มันไม่สำคัญ อาจารย์จะ move on แล้วนะ <coughs> โอเค เราเราจะพยายามที่จะสร้างโปรแกรมแบบเป็น mini Twitter กันนะนะ
ก็ชื่อชื่อโฟลเดอร์ตั้งว่า
โปรแกรม Web แอปพลิเคชันอะไรก็แล้วแต่ก็จะมี user ถูกป่ะ เพราะเราก็จะสร้าง user กันขึ้นมาก่อน อาจารย์อยากจะสร้างตัว user ขึ้นมา จะจะสร้างขึ้นมาให้ดูก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มอธิบายทีหลัง สิ่งที่เราต้องทำก็คือ type เหมือนกับที่อาจารย์ตั้งเตรียมไว้ให้ข้างล่างเนี้ย ก็คือ Rails โอเค เดี๋ยวอาจารย์เริ่มเรียนรู้แล้ว อย่าลืมนะอยู่ใน directory โอเค ไม่ใช่อยู่ข้างบนนะ อยู่ใน directory ที่เราเพิ่งสร้างมา type rails generate scaffold แล้วก็ user capital U นะ U ตัวใหญ่ แล้วก็ name colon string email string นี่คือที่ต้องต้อง type ไอสิ่งที่อาจารย์ type เข้าไปเนี่ย เหมือนกับของข้างล่างเด๊ะเลยนะ
เมื่อกี้พิมพ์ bundle ยัง
bundle พิมพ์ยังถ้ายังไม่พิมพ์จะไม่ work แล้วก็ press enter เลย แล้วมันก็จะสร้างไฟล์อะไรขึ้นมา ซึ่งไม่ไม่จำเป็น แล้วก็ type rake ไม่จำเป็นต้องรู้ แล้วก็ type rake db migrate เท่านั้นเอง เห็นไหมได้ไหม คือสรุปว่า เมื่อกี้เราทำกันไปสอง command ใช่ไหมนี่อาจารย์ให้ขออีกสอง command ก็เนี่ยเห็นตามข้างล่างนี้เลยอ่ะที่ที่อาจารย์มีอยู่ข้างล่างเนี่ยเห็นกันได้ไหม Rails generate scaffold rake db migrate นะ สำหรับคนที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าไม่จำเป็นต้อง type Rails server เสมอไป แค่ Rails S ก็ได้ คือมัน match ตาม character เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นทิปสั้นๆ เล็กๆกันเนาะ เรา type Rails S ก็สามารถ launch web browser ขึ้นมาได้เหมือนกัน เคสสรุปว่าสร้างขึ้นมาเรียบร้อย